มาดูเรื่องของสภาพอากาศก่อนที่คุณผู้ชมจะออกจากบ้านไปทำงานกันเนี่ยนะคะ คือตอนนี้เนี่ยนะคะไทยตอนบนของเราค่ะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศหนาวๆมาแล้วนะคะ แล้วก็มีฝนตกได้เล็กน้อย แต่ในพื้นที่ภาคใต้นี่สิคะมีฝนตกได้เยอะมากกว่าพื้นที่อื่นๆเลยเนี่ยนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้เนี่ยมีมวลอากาศเย็นค่ะคุณผู้ชมปกคลุมประเทศไทยตอนบน เริ่มมีกำลังอ่อนลง ในขณะที่ลมตะวันออกได้พัดปกคลุมประเทศไทยอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ลักษณะแบบนี้ก็จะทำให้ประเทศไทยตอนบนเนี่ยมีหมอกในตอนเช้าแล้วก็เริ่มมีฝนเพิ่มขึ้น ส่วนทางภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนั่นเองนะคะ คือถ้าดูจากสภาพอากาศในช่วงนี้เนี่ยหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยฝนน้อยลงละ แต่ภาคใต้เนี่ยมีฝนตกหนักมากขึ้นเนี่ยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสภาพอากาศเนี่ยนะคะหนาวๆเนี่ยมาในพื้นที่แรก ๆ แน่นอนละค่ะว่าก็จะไปในพื้นที่ทางภาคเหนือก่อน แล้วก็ในพื้นที่ภาคอีสานนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่เลียงไปในพื้นที่อื่นๆ แล้วก็คาดว่าปีนี้เนี่ยอากาศหนาวเนี่ยจะยาวไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะทีนี้ค่ะมาดูสภาพอากาศในภาพรวมนะคะแบบรายวัน วันนี้เนี่ยในพื้นที่ภาคเหนือค่ะ สภาพอากาศเนี่ยมีฝนตกไหมเช้าๆคุณผู้ชมหลายคนส่งข้อความมานะคะว่าเช้าๆเนี่ยอากาศหนาวนะอากาศดีฝนไม่ตกเลย ช่วงนี้ค่ะภาคเหนือมีฝนตกได้อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะแม่ฮ่องสอนตากแล้วก็เชียงราย ภาพรวมแล้วเนี่ยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส และต่ำสุดที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะคะต่อกันในพื้นที่ทางภาคอีสานค่ะคุณผู้ชม ภาคอีสานวันนี้มีฝนตกได้เล็กน้อยนะคะ อยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ที่จังหวัดสุรินทร์ บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ อุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุดของวันถ้าเกิดว่าร้อนสุดก็จะเป็นที่อุบลราชธานีนะคะ สามสิบห้า องศาเซลเซียส ต่ำสุดของวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส และภาคกลางล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ภาคกลางมีฝนตกได้แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เท่านั้นเองนะคะ ที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ที่จังหวัดราชบุรี อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส ต่ำสุดที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกกันต่อเลยค่ะ ในพื้นที่ภาคตะวันออกวันนี้เนี่ยนะคะ มีฝนตกได้เหมือนกัน แต่ว่าตกได้ไม่เยอะนะคะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ค่ะ ที่จังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดนั่นเองนะคะ ลงใต้กันบ้างดีกว่า ที่บอกว่าช่วงนี้เนี่ยนะคะ ทางภาคใต้ทั้งสองฝั่งเนี่ยก็จะมีฝนตกหนักได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ต้องระวังนะคะ ที่จังหวัดกระบี่นะคะ ตรังด้วยสตูลอ่าที่จังหวัดพังงานะคะ อุณหภูมิสูงสุดของวันนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ไปจนถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส และปิดท้ายวันนี้วันศุกร์เนาะ แล้วก็ในพื้นที่กรุงเทพมหานครมีฝนตกหรือเปล่า วันนี้มาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ให้ได้สบายใจนะคะ นนทบุรี ปทุมธานี กรุงเทพมหานคร แล้วก็ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการ ตอนกลางวันเนี่ยอาจจะมีแดดร้อนๆนิดหนึ่งนะคะ อุณหภูมิสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม ไปจนถึง สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่ำสุดของวันที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ